เออ เนี่ย สมราคามันนะ ดูแล้วมันก็ ราคามันแล้ว มอเตอร์ brushless นะ แพงอยู่ แต่แผงมันโคตรดีเลย ยอดเลยนะ สามขั้ว สามขั้วเลย น้ำไม่เป็นไร ถ้ามึงไฟไม่เต็มมึงเจ๊งอ่ะ ได้ เขมรประกอบช้าได้ปะเขมร ไม่เป็นไรยาย สองชุดอ่ะ เนี่ย ชุดนั้นก็เท่านี้เนี่ย สั่งมาสองชุด สั่งมาสองชุด แรกไอ้บ้าเอาชุดเดียว บอกโอ้ย มันไม่ได้เรื่องหรอกชุดเดียว